ธกส.จ่อปล่อยกู้วงเงิน 5.6 หมื่นล้านบาท ปล่อยสินเชื่อตัวใหม่ สินเชื่อมีชื่อว่าช่วยลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกร ภายในเดือนเมษายนนี้ THANYARAT CHANNEL นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารธกส.กล่าวไว้ว่า ธนาคารได้เตรียมมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกร มีกรอบวงเงินไม่ต่ำกว่า 5.6 หมื่นล้านบาท ซึ่งจะเสนอให้บอร์ดธกส.พิจารณาภายในเดือนเมษายนนี้ ปัจจุบันราคาปุ๋ยเคมีปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน พบว่าเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 87% หรือจากราคาเดิม 10,000 บาทต่อตัน เป็น 1.87 หมื่นบาทต่อตัน ที่ผ่านมาธกส.จะมีสินเชื่อเพื่อใช้จ่ายในการผลิตอยู่แล้ว ซึ่งจะรวมสินเชื่อที่เกี่ยวกับปุ๋ยด้วย โดยมีวงเงินที่ปล่อยกู้ไปคิดเป็น 30% ถึง 35% จากวงเงินสินเชื่อคงค้าง 5.6 แสนล้านบาท แต่เนื่องจากต้นทุนปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นมา 87% จึงต้องช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่ม สำหรับกรอบวงเงินสินเชื่อ 5.6 หมื่นล้านบาท เป็นการประเมินจากความต้องการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรในปีการผลิตที่ผ่านมา ที่มีการใช้ปุ๋ยอยู่ที่ปริมาณ 1.5 ล้านตัน โดยเป็นการนำเข้าของปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศ คิดเป็นมูลค่าประมาณ 5.6 หมื่นล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมกับปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ยืนยันว่ากรอบวงเงินที่กำหนดไว้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรอย่างแน่นอน สินเชื่อดังกล่าวจะมีรูปแบบที่ผ่อนปรน เช่น ยกเว้นการชำระดอกเบี้ยในช่วง 2 ปีนี้ หรือวงเงินการชดเชยต้นทุนที่สูงขึ้นให้กับเกษตรกร หรือการยกเว้นภาระการซื้อปุ๋ยของเกษตรกร ให้ไปชำระในปีที่ 3 หรือปีที่ 5 แทน เพื่อแบ่งเบาภาระของเกษตรกร ในช่วงที่ปุ๋ยยังมีราคาสูงขึ้นอย่างมาก ส่วนวงเงินสินเชื่อต่อรายจะขึ้นอยู่กับรอบการผลิตและพืชที่ผลิต เนื่องจากเกษตรกรจะใช้ปุ๋ยแต่ละพืชและรอบการผลิตไม่เท่ากัน โดยธนาคารจะใช้ฐานข้อมูลของเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ เช่น เกษตรกรปลูกข้าว 10 ไร่ใช้ปุ๋ย 10 กระสอบ คิดเป็นค่าปุ๋ย 1.5 หมื่นบาท ก็จะให้สินเชื่อในวงเงินดังกล่าว วงเงินสินเชื่อจะให้ตามความเป็นจริง เช่น ชาวไร่อ้อยทำไร่ 100 ไร่ ใช้ปุ๋ย 100 กระสอบ เป็นเงินจำนวน 100,000 บาท สินเชื่อนี้ก็จะอนุมัติตามความเป็นจริงค่ะ เนื่องจากสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อตัวใหม่ คาดว่าจะปล่อยตัวในเดือนเมษายนนี้ หากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม THANYARAT จะรีบมาแจ้งให้ท่านทราบทันทีค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลข่าวจาก Nation TV หากท่านต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม THANYARAT จะนำลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ